เป็น1 แถม 1ด้วยนะได้ materia ด้วยเนี่ย โอ้โห ดีจริงๆซิฟิลอสยังอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เขาไปแล้วล่ะ อะไร บาฮามุด ขอโซนหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ได้เจอแล้วอ้าวตั้งการ์ดแล้วเธอ นี่มันอะไรอ่ะอย่าตั้งการ์ดสิเธอ เหมือนกับเขียนมันมีอะไรเขียนไว้ด้วยอ่ะ BLACK MATERIA Black Materia Yes yes <laughs> Black Materia Hey Black Materia อ่ะฮะ Where should we go ข้าวก็ต้อง check it ดีไหมหรือ take it หรือว่า leave it ดี เรื่องไม่ถูกแล้ว เราควรจะเลือกอะไรดี ลองเขย่าดีไหมเพื่อความสนุก <laughs> นี่เคาะมายังไงอุ้ย เดี๋ยวนะ ฉันว่า ฉันไม่เข้าใจอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เออจริงเหรอ ไปให้ผมเข้าใจหน่อยครับ เขาบอกว่าวิหารแห่งนี้ก็คือ Black Materia What อะไรนะเธอหมายถึงนี่เขาหมายถึงอะไรเนี่ย ก็ ไอที่สร้างมาเนี่ยมันก็คือ Black Materia ไงล่ะ อะ ไอวิหารใหญ่ๆเนี่ยนะคือ Black Materia มันคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก มันคงเป็นไปได้ยากนะแต่ถ้าหากว่า เธอดูจากทรงของที่นี่ด้วย ข้างในนั้นก็มีกลไกบางอย่าง มีสวิตช์เล็กน้อยเวลาที่เธอทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ซับซ้อนนิดหน่อย แถมไอโมเดลที่อยู่ข้างหน้านี้ก็เล็กๆมันก็เล็กตาด้วย ซึ่งก็คือไอสิ่งเล็กนี้ก็ สามารถ เธอแตะแล้วมันแบบขยับได้ก็คิดมาเป็นบาทีเรียแหละนะ เอาล่ะเราก็สับสนวุ่นวายมากกับไอ้ Black Materia ขนาดเล็กขนาดย่อมเนี่ย <laughs> เราจะเอาออกไปยังไงล่ะ ใช่ แต่นี่มันแค่สิ่งเดียวนะ ชิ้นเดียวนะ <laughs> สิ่งเดียวก็ได้ชิ้นเดียวก็ได้ You can only ask for the in this size temple เธอสามารถ เอาใหม่ ก็เธอสามารถตอบได้แค่อย่างเดียวนะความลับ อะไรในอิน ในไอ้วัดไอ้โบราณนี่ ไอ้วิหารเก่าเนี่ยไอ้วิหารโบราณนะ มีแค่อย่างเดียวนะ เมื่อเธอกระทบมันมันก็จะสั่นไปด้วยนะ ฉันคิดว่าไอ้วิหารนี้ทำให้เรา did not want to make damage ไม่ควรที่จะได้รับพลัง โอ้ปวดท้องโอ้พูดไม่ออกแล้ว กูข้ามดีกว่ากูปวดท้อง เราจะไปกันได้หรือยังฮะอิจฉาแล้วเนี่ยอิจฉาแล้วเนี่ยนะคุยกันอยู่สองคน ไม่ เราต้องคิดทางออกให้ได้ก่อน เพราะเซฟิรอสนั้นก็อาจจะอยู่ที่นี่และเฝ้าดูเราอยู่นะ เฟซบุ๊ก ปิดแม่งเลยดีไหม ค่อยปิดแล้วกัน It nothing to him to throw the rift away to get the black material เราก็ ถ้าไม่มีมันก็ไม่คว้างสิ่งมีชีวิตอะไรนะ black material ที่นี่ก็ไม่ปลอดภัยสินะนี่เคาะมันทีหนึ่งเพื่อความสะใจ <laughs> โอ้ดูเหมือนเราจะทำไงต่อไปดีล่ะ มือถือใครตกใจ มือถือกูเอง <laughs> โอ้ What's up เฮ้ยสวัสดีครับนี่แคสซิสนะ เย่ ฉันรู้เรื่องหมดแล้วล่ะ เฮ้ย Don't forget about me ก็ไม่ต้องยกโทษให้ฉันหรอกนะ ทั้งหมดนั้นที่ ฉันบอกไปนั้นมันอาจจะเป็น perfect sense นะ เป็น sense ที่สมบูรณ์ ฉะนั้นสามารถใช้ Stop it โอ้ย ไม่ทันเลย We can't let Sephiroth เราตาม Sephiroth ไปไม่ได้ก็จริงนะ แต่ว่าเราก็ได้ Black Materia ในกำมือเราแล้วนะ แล้วชิระเองก็ไม่ได้ด้วย หรือก็คือเราได้นั่นเอง แต่ข้าว ไอ้ ทั้งหมดนั้นเริ่มจะไม่ใช่แล้วล่ะที่เธอทำนะมันผิดพลาด ทั้งหมดนั้น <coughs> ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง <coughs> ให้ตอบข้ออะไรวะ ให้เลือกข้อแรกนะครับ แล้วก็ต้อง โอเค we have no choice โอเค โอเค leave it all to me ให้ทุกคนออกไปให้ฉันอยู่คนเดียวซะ ได้โปรดรีบซะนะ รีบออกจากนี่ซะ ฉันจะรออยู่ทางออก ไป เสีย ไป หรือก็คือว่าเจ้าแคสซิสนั้นจะเป็นแบบคน คือเป็นคนที่แบบจะทำให้เองเพราะว่าตัวเองมีร่างกายเป็นหุ่นยนต์ อยากแบบว่าช่วยเหลือคาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วมั้งไม่แน่ใจนะ ดูจากตามเนื้อเรื่องที่มันบอกนะเพราะว่ามันเหมือนกับจะออกแล้ว คงขี้เกียจอยู่อ่ะ ไป เซฟยังวะ ยังมั้ง ไม่รู้สู้ไปก่อน นี่เคาะประตูต๊อกต๊อกต๊อกเนี่ยเสียงอย่างนี้รู้ว่าเราต้องสู้ It worm มันไม่ดีอะเนี่ย วาย เฮ้ยโอ้โหเอเรียนขาวข้างหลังเธอ หุ้ย เอเลียนนะครับจากเรื่องเอเลียนเมทาพีเดเตอร์ภาค3มีด้วยเหรอวะ ไม่เคยดูว่ะไอ้เฮดก่อนต้องเฮดอุ้ยโอ้โห ตีแม่งเลยเนี่ยตีแม่งเลยเนี่ย โอ้โหคนแรงอ่ะ โกงไปเปล่าวะมึงฮะเฮดต้องเฮดก่อน มาถึงมันเปิดประเดิมไปเลย2,000เนี่ย นี่ รีบๆตายซะมึงไอ้ขี้โกง เราต้องใช้คำสั่ง Cave in อู้ แรงตามระดับนะครับ ไม่อยากขโมยหรอกไม่ขโมยแม่งอะตีแม่งอะบอสไร้ให้บอสไร้ประโยชน์ อีเว้ยไม่เข้า อ๋อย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  เอาไททันโชว์หน่อยสิ เอ้ยไม่มีเวทลืมไป ปุ๊บ Angel of the Land Anger of the Land นะครับไม่ใช่ Angel คือ Anger of the Land ก็หมายถึงว่าพื้นที่ความโกรธ อี แค่นี้เบาเบาเฮ้ยโอดินโอดินโอดินเท่เท่เท่ เดมอนลอช ชนแม่งเลยเนี่ย ไม่โดนหนึ่งคนแสดงว่าตัวผอมเลยไม่โดนบีบ ไอ้สองตัวนี้ตัวอ้วนเลยโดนบีบ <laughs> อ๋อเอเลี่ยนหัวโหดแล้ว กันแลนด์ มันหล่อเหลาจริงๆเลยโอดินเนี่ย อุ้ย อุ้ยปลาหก อุ้ยปลาไปไหนเนี่ย มันอยู่ข้างหน้ามึงปลาไปไหน อ๋อฟ้าสว่างฟ้าใสปลอดโปร่ง ชุบ สัตว์มึงทำกูเงียบไปเนี่ย ไม่มีอะไรใช้ได้เลยไงวะ ตีธรรมดาประชดมากเลยเนี่ยนี่โป้งนะฮะหนึ่งที ใช้ไม่แต่ช่างหัวมันตีธรรมดานี่แหละ เฮ้อ เวทก็ไม่เข้าซัมมอนก็ไม่เข้า กูตีธรรมดาก็เข้าวะเฮ้อไม่งอ กิกะอัมเลตเอาเข้าไป นั่น โอ้โทษทีที่ทำให้รอนะนี่ฉันเอง เอาละ ฉันได้พักผ่อนมาพอแล้วเครื่องยนต์เต้นได้เยี่ยมทุกคนนั้นเอาล่ะระวังตัวกันด้วยนะ โอ้โหแม่งแรปอะแคสซิส แจ๋ มานี่ข่าวมา ขอถามอะไรหน่อยอะไรอะ โอ้ I'm not good at this <laughs> มันคงไม่ดีหรอกตอนเนี้ย ฉันเข้าใจนะฉันรู้สึกเรื่องเหมือนกันนั่นแหละไอ้ยะไอ้ยะทำอะไรกันฮะเธอ ทำไมเธอถึงไม่อ่าน อนาคตของพวกเราล่ะเฮ้ย เราเหรอ โอ้ยโยโย เราสักพักหนึ่งกำลังเขียน ฉันนั้นก็ ยังมีชีวิตฉันต้องมีชีวิตอยู่ใช่ปัญหา ฉันก็เหมือนฉันเอาล่ะตอนนี้ดูสิเครดิตการ์ดเป็นไงมั่ง ทีฟ้าหึงนะครับ <laughs> ใจเย็นๆไอ้หนู เคยเด็ดแรกยัง ละนะ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เฮ้ยมันไม่ดีเลยเนี่ยฉันบอกไม่ได้หรอกนะ พอทีฟ้าอะ แย่จังทีฟ้าเธอแย่จัง ชิ ไม่บอกฉันเถอะนะฉันสัญญาฉันจะไม่บอกฉันจะไม่หาว่าเธอบ้า อยากรู้ใช่ไหม โอ้น่ะจริงเหรอ นั้นฉันจะบอกเธอทีหลังกันเราเล่นเดี๋ยวฉันบอกเธอกัน ดูเหมือนจะดีนะ ก็ เธอนั้นเป็นแบบคนที่แบบ perfect อะนะ เอลิสนั้นเหมือนดาวส่วนคาวก็และคาวก็เป็นดาวเหมือนกันทั้งคู่เป็นคู่ที่ดี คาวนั้นก็เป็นคู่แบบ เดี๋ยวนะคาวฉันและเธอนั้นเป็นคู่แบบที่แบบ ลงตัวกันอะเป็น matchmaker คู่ที่แบบลงตัวกัน อยู่ด้วยกันได้ I'm do whatever you want to me เมื่อฉันต้องการเธอเธอต้องการฉัน เธอนั้นจะบอกกันได้ว่าพวกเรานั้นเป็นอะไรก็ได้เป็นสิ่งแบบ ว่าแปลกๆนิดหน่อยมั้ง ขอบคุณนะที่เชื่อในตัวฉัน ถึงว่าจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นสไปก็ตาม และนี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ครั้งสุดท้ายแห่งการจากลาเย่ลาก่อนไปแล้ว อะไรวะ เข้มแข็งไว้นะแคสซิส ฉันบอกไปเธอ <laughs> เธอบอกฉันว่าเข้มแข็งไว้ฉันนั้นดีใจมาก อ้ว อ้ว เมียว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  ไอ้ลุกขึ้นมา ไว้แล้วไอ้หุ่นยนต์ เราต้องไปต่อ เย่ เย่ เฮ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น What's wrong เฮ้ย ฉันนะยังเดินได้อยู่ แล้วเดินต่อไป กระโดดครับไม่ได้เดินหรอกครับ คุณจะมาดราม่าใส่ผมฮะเอ้ยทำอะไร This must be it นี่ต้องเป็นนี่แน่ๆ โบราณนั้นแน่นอนฉันนั้นสามารถทำได้ ฉันสามารถปกป้องโลกได้ด้วย และฉันนั้น ก็จะตุ๊ดๆ แต่ฉันก็ยังเป็นแค่ของเล่นอยู่ก็จริงถึงร่างกายของฉันนั้นจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ฉันก็ไม่ได้มีแค่คนเดียว ฉันก็มีเพื่อน อย่าลืมฉันล่ะ ไม่ยังไงก็ตามแคสซิสนั้นจะมาอีก ลาก่อนนะ แล้วก็ฉันหวังว่าฉันจะช่วยโลกได้นะ เอ๊ะหรือว่ามึงสละชีพใช่ไหม เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยที่ผ่านมากูขอโทษไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงออกมาเหอะนะ เฮ้ยกูขอโทษ กูไม่ต้องการให้มึงหายไปซะหน่อย ถึงจะเป็น spy แต่นายก็เป็นเพื่อนของฉันนะโอ้โหหายไปเรียบเลยเว้ย นั่น Black Materia เดี๋ยวสิแล้วแคสซิสอะ เราจะรออยู่ที่นี่นะ ปุ๊บกดลงไปได้ไงวะอันตราย เอาแคสซิสกูคืนมากูขอโทษไอ้แม่เหมียวกูจะไม่ด่ามึงแล้วนะมึงเป็นเพื่อนกันเถอะกลับมาเถอะอย่าหายไปเลยกูไม่ชอบ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว เซฟิรอสนั้นไม่มีทางได้ใช้เมเทโอแน่นอน ได้ key item Black Materia Can you guys พวกเธอใช้ได้ไหม ไม่ เราไม่สามารถใช้มันได้ เรานั้นต้องการ spiritual power to use it ต้องการพลังงานที่มากกว่านี้ เธอหมายถึง spirit energy พลังงาน วิญญาณไม่ใช่ไม่รู้ พลังงานในตัวใช่ One person's power alone won't do it แค่พลังคนเดียวทำอะไรไม่ได้หรอก ต้องมีสักแห่งที่เป็น ที่พิเศษนะ ที่พลังงานนั้นอยู่ ใช่ Promised Land Promised Land ไม่แต่ อะไรเซฟิรอสนั้นอาจจะ เซฟิรอสแตกต่างไปเพราะเขาไม่ใช่คนเผ่าโบราณไม่ใช่คนโบราณนั่นแหละ เขาก็ไม่ควรที่จะหา Promised Land นะสิแล้วมันหายเพื่ออะไรวะ แต่ฉันมี <laughs> ทีฟ้าบอกขอต่อยหน้าก่อน ฉันมาไกลแล้วถึงที่นี่ได้ ฉันนั้นเดินทางมา live stream และความรู้ที่มากมาย Wisdom มันคืออีหยังยังไม่รู้อย่าเพิ่งนะเอเชียน และฉันนั้นก็มีความรู้ที่มากเกิน แล้วจากนั้นฉัน ก็เป็นคนเผ่าโบราณได้นะแล้วจากนั้นฉันก็จะสร้างอนาคต I want you to do it ฉันจะไม่ให้เธอทำหรอกเพราะอนาคตนั้นไม่ใช่ของเธอคนเดียว อนาคตคือฉันคืออนาคตไงเนี่ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าฉันทำไม่ได้เลย ตื่นขึ้น โอ้ no หุบปากนะโอ้ยหนูหัวเฮ้ย บินได้ ที่นี่เขาเด็กดีผมอยู่นี่ ไม่ วายเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าไปอย่ากลัวสิเฮ้ยอย่ากลัวไม่อย่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขัดขวางขัดขวางเฮ้ย เฮ้ยมึงเฮ้ยอ๋อ หยุด หยุดขัดขวางขัดขวางขัดขาขัดขาสไลด์คืออย่ากลัวไม่ Don't be afraid อย่ากลัวอย่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อย่ากลัวอย่าทำเอ้ย ขัดขวางขัดขวาง ให้ไปเป็นเจกับเซฟิรอสไปแล้ว อย่ากลัวเซ่ <laughs> เยี่ยมมากเฮ้ย บินหนีไปแล้ว ทีฟ้าบอกกูมาแค่แอคท่าเฉย โอ้ไม่ ข้าวเธอโอเคไหม ฉันให้แบคทีเรียกับเซฟิลอส คือปวดท้องนอนไม่นอน ฉันทำอะไรลงไปบอกฉันทีเอลิส ขาวแข็งแข็งไว้โอเคไหม เฮ้ย ฉันทำอะไรลงไป โมโหทำอะไรลงไป ข้าวเธอนั้นไม่ได้ทำอะไรทั้งหมดนั่นไม่ใช่ความผิดของเธอ ไม่ใช่ความผิดกูเหรอ ผลักแม่งเลยฉัน หัวปั๊มปั๊มตบขาตบแขนตบขา อุ๊ This look like a bad time นี่มันเวลาที่แย่จริงเอาแคสซิสเบอร์2เอาล่ะฉันมันแล้วที่มึงไม่ต้องมายุ่งไปช่วยเร็ว อ๋อตบขาตบขาอ๋อตบเอลิสต่อยเอลิสนักเลง เขาเธอทำอย่างเธอน่ะเฮ้ยห้ามเร็วไม่ห้ามไม่ทันแล้วเอลิสโดนตบต่อยเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนั้นเป็นสีขาวหมดเลย ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันจำไม่ได้เลยทุกๆอย่าง แม้แต่ความทรงจำฉันก็ตาม ถ้ามันนั้นเป็นความฝันนั่นเหรอ ฉันไม่ตื่นดีกว่า แอะ ลงไปนอนต่อ เอ๊ะ ที่ไหนเนี่ย จ๊ะเอ๋ข่าวได้ยินฉันไหมแจ๊อ๋อใช่ ฉันได้ยิน โทษทีนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันช่วยอะไรไม่ได้อะโอ้ ฮึบชึบฉันคือกระต่ายน้อย ไม่ใช่ แล้ว ก็ เธอนั้น ไม่มีปัญหาอะไรหรอกใช่ไหม ชิมิชิมิชิมิน่ารักไหม นี่ take you my heart and let me handle Sephiroth ให้ฉันเป็นคนจัดการเรื่อง Sephiroth เอง What เอ้ย เฮ้ย สีขาว มาลงสีอ๋อลงสีละ ยังไงเนี่ย และข่าว เธอดูแต่ตัวเองมั่งนะ เธอก็ใจเย็นลงหน่อยนะ โอเค เฮ้ย ใจร้อนเหรอ บินได้กูก็บินได้ Hello friend โอ้ yeah well ที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือที่ไหน <laughs> นี่คือป่า ที่ City of Essence and พวกเราเรียกว่า Sleeping Forest มันคือที่ไหนวะ ดินแดน คือ เมืองคนโบราณเรียกว่าป่าแห่งการหลับไหล ที่ไหนอะ มันเป็นแค่ทางเดียวแห่งเวลา เกาะเซฟิรอสมันจะใช้เมเทโออ๋อเหรอ แต่นั่นทำให้ฉันต้องปกป้องที่นี่ ปกป้องมัน เป็นทางเดียวที่จะอยู่รอด ซีต้าเหมือนฉัน ฉันก็ทำได้แบบเขา แบบเธอก็ได้อะ ที่นี่เป็นความลับนะ นะ As it should be และ ที่สุดฉันก็รู้สึกมันได้ รู้สึกเหมือนกับฉันนั้นเริ่ม ที่จะต้องทำบางอย่าง เอาละฉันจะต้องไปแล้วนะ และฉันจะกลับมาเมื่อทุกอย่างจบลง เอริส เดี๋ยวก่อน no ไอ้กูวิ่งไม่ไปเอ้ยอย่าเพิ่งไป ฉันจะบอกว่าฉันขอโทษนะ เอ้ย เอ้ย ไม่ทันแล้ว เธอวิ่งไวมาก มหัศจรรย์จริงๆเธอไปแล้วนะ เธอนั้นก็แตกต่างอย่างนึง แกรู้ไหม หรือว่าแกไม่ได้คิด เฮ้ย มึงมาได้ยังไง เราต้องหยุดเธอซะ <laughs> ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะมีฝันร้ายนะ เอ้ยรู้สึกไงบ้าง รู้สึกฉันจะโอเคเอ้ยเยี่ยมมากไอ้หนูเยี่ยมมากเพื่อน แต่ฉันไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่ง เรารู้นะเขาเอลิสนั้นไปแล้วเฮ้ย อะไรนะ ทุกอย่างนั้นรู้สึกทุกคนนั้นกำลังหาเอลิสอยู่ โอ้ยแย่ละกูทำอะไรลงไป <laughs> ที่เมืองโบราณ เอลิสนั้นมุ่งหน้าไปที่นั่น ด้วยตัวคนเดียวเหรอ ทำไมเธอถึงไปด้วยตัวคนเดียวล่ะเธอไปเองอ่ะ เฮ้ยเราต้องไปด้วยนะ มีแต่คนโบราณเท่านั้น เอลิสคนเดียวเท่านั้นที่สามารถช่วย สถานการณ์นี้จากเมเทโอได้ แล้วเราก็ต้องไปนะ อะไรก็ตามที่เราทำได้นั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเอลิสมั่ง เซฟิรอสนั้นกำลังหาเธออยู่เธอนั้นตกอยู่ในอันตราย ก็คือ เราต้องไปช่วยเอลิสนะครับเพราะเอลิสไม่รู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นมั่ง กูว่าก็รู้นะ <laughs> เซฟิรอสเขารู้แล้ว เฮ้ยงั้นเราจะอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะไปดิ ไปเถอะ ไม่ ฉันอาจ จะแพ้อีกครั้ง เซฟิรอสนั้น มาใกล้ฉันแล้ว ฉันอาจจะถูก control เฮ้ย ไอ้บ้าเอ๋ย <laughs> ต้องเนอหน่อยลืมไปเลยคนนี้ต้องเนอหน่อย พอแกนั่นแหละทำให้เซฟิรอสนั้นได้ Black Materia ไปพอแกความผิดของแก ความผิดฉัน ฉันรู้นะว่าแกมีปัญหาแต่บ้าเอ๋ย เรานั้น ต้องทำ แต่แกนั้นจะมาเข้าใจอะไรตัวแก ทำไมแกไม่เข้าใจตัวแกเลย แต่แกนั้นก็ได้เข้าใจบางอย่างแต่ที่นั่นเราก็ต้องโอ้โหพูดภาษา โอ้ภาษา สมแล้วจริงๆ <laughs> แล้วรถไฟนั้นเราก็ไป เรานั้นจะต้องมาไปเส้นทางโอ้โหเป็นกรว่ะไม่ใช่ละ ไอ้ข้าวเรามาไกลแล้วนะ แล้วทีนี้เธอจะมาหยุดแค่นี้เหรอฮะ ไม่ฉันกลัวโดนตุ๋ย ดิสคริปต์อัพฉัน <laughs> ทำเป็นอีกครั้งหนึ่งฉันอาจจะบ้าอีกครั้งก็ได้ฉันกลัว ไอ้บ้าเอ๋ยไอ้ตูดหมึก แกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะ ปกติแกมันก็อย่างนี้นี่นะฮะแล้วผู้คนมากมายที่อยู่บนโลกนี้ล่ะฮะ แกคิดยังไงฮะแกเข้าใจอะไรบ้างไหมเนี่ยฮะ ทุกคนนั้นก็ต้องเสียชีวิตมา เพราะพวกเขานั้นไม่รู้เลยก็เกิดอะไรขึ้นมั่งแต่พวกเรานั้น แต่ว่าพวกเขานั้นก็อาศัยอยู่ ก็ยังอยู่นะ พวกเขานั้นไม่หนีไปไหน นั่นจะทำไงต่อดีล่ะ กูไปแล้ว กูหนีแล้ว กูดาวมาเสร็จกูไปแล้ว เฮ้ยขาวเราต้องไปด้วยกันนะ ใช่ไหม ฉันเชื่อในตัวเธอนะ ไม่รู้กูปวดหัวอยู่เอ้ยปวดท้องนนตุ๋ย What am I supposed ฉันควรจะทำอะไรดี ฉันควรจะทำไงดี ฉันควรจะลุกเหรอฮะ ไปที่ไหนฮะเสียสติไปแล้วครับ ข้าว เดี๋ยวก่อนทีฟ้า ให้มันอยู่ตัวคนเดียวนะ มันบ้าอยู่ ให้มันยอมรับตัวเองซะ นะ แล้วคุณเชื่อในตัวเขานะ นะ อ้าว ไม่ มึงไม่เหนื่อยแล้วเหรอ กูไม่เหนื่อยแล้ว <laughs> แล้วไอ้คนนี้ก็นั่งมอง ฉันกลัวความจริง แต่ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ กูงง เอ้า เสร็จแล้วแค่นี้เอง Hello friend ตื่นแล้วเหรอ ทุกคนรู้สึกว่าจะเป็นปัญหา เอ้ย รู้สึก worry แกจริงๆ รู้สึกเป็นห่วงแกจริงๆนะ นะ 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 ไปหาพวกมันซะ แกมีเพื่อนที่ดีนะ Hello friend ขาว เฮ้ย แกเป็นไงมั่ง ฉันคิดว่าเราน่าจะเลือกไปทางไหนดี ฉันว่าเราน่าจะ ตามหานะ ตามหาตัวเองก่อน แกก็กลัวอยู่นี่ จะไปด้วยเหรอ อี the way ทางอื่น Stay out of here to your good night โอ้ย แต่ละคำมึง ไอหัวน้ำเม่นมันคืออะไรวะ ข้าวเธอโอเคไหม เราจะไปด้วยกันนะ แต่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ต้องห่วงหรอกนะ <laughs> ก็ได้ ขอเก๊กต่อ ถูกของแกนะ ใช่ ใช่ถูกของแก แต่ไม่ใช่แก ไปเถอะ เราต้องตามหาเอลิส yes we have to find Eris เอ้า มานี่ได้ไงวะ แล้วเรือ อ๋อ อยู่นี่ มาจอดนี่นะ แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาถึงจุดนี้แล้ว ต่อไปเราก็ต้องตามหาตัวเอลิสแล้วล่ะ ว่าเธอหายไปไหน ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ แล้วก็แปลสู้ๆมั่วๆด้วย เนื่องจากว่ามันก็บางคำแปลยากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็พอรู้คร่าวๆก็พอแล้ว ตอนนี้ทีมเราก็มีบาเลส ทีฟ่า คาว ไงต่อดีก็ save เลย save save กู save มายังวะ แล้วขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ bye bye ไปแล้ว
And I can't see that I've lost my dreams. Carry me, 'cause my heart is away. Is this my last breath? Is this my last breath?